สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Memory Dream Fun นะครับ วันนี้เราก็ กลับกันมาอีกครั้งกับการรีวิวแอนิเมชันเรื่องใหม่ในปี 2026 กันนะครับ เป็นเรื่องที่ ใหม่มากนะครับ แล้วผมก็เพิ่งได้ดูเป็นครั้งแรก รู้สึกว่า ค่อนข้างตื่นตาตื่นใจนะครับ กับภาพความสวยงามนะฮะ อาจจะมี CGI ช่วยบ้างนะฮะ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยคืองานภาพดีมากๆนะครับ ถ้าใครเคยดู Fairy Gone หรือว่าเคยเห็นตัวอย่างอ่ะ มันจะคล้ายๆแบบนั้นนะฮะ แต่ว่ามันอาจจะ ไม่ได้ดูเป็น CGI มากขนาด Fairy Gone นะฮะ ความลื่นไหลยังคงมีและเนื้อเรื่องก็เข้มข้นนะฮะบูเดือดตั้งแต่ตอนแรกนะครับ กับเรื่องที่มีชื่อว่า ผู้กล้าโทษประหาร บันทึกการลงทัณฑ์ของหน่วยผู้กล้าต้องโทษ 9004 นะครับ อันนี้ก็จะเป็น light novel นะครับ ในเครือของ Phoenixnext นะครับ ถ้าใครอยากอ่านที่เป็นตัวเวอร์ชันนิยายนะครับ light novel เนี่ย ก็ไปอ่านกันได้ กับเรื่องนี้นะฮะ ใน Phoenixnext นั่นเองนะครับ แต่ในที่นี้เราจะมาพูดถึง การ์ตูนนะครับที่ ทำจากนิยายเรื่องนี้นะฮะ เป็นแนว Dark Fantasy ผจญภัยนะครับ หรือชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Sentenced to be a Hero นะครับ หรือว่าถ้าภาษาญี่ปุ่นก็คือ ยูชาเคนิ โซซูนะฮะ ผมออกเสียงไม่ถูกต้องยังไงต้องขออภัยนะฮะ ไม่เก่งทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นนะ แต่ชื่อไทยก็จะใช้ชื่อว่าผู้กล้า โทษประหารนั่นเองนะฮะ ถ้าเรียกสั้นๆนะ สามารถดูแอนิเมชันเรื่องนี้ได้ที่ใดบ้างนะครับ ก็ดูได้ที่ Bilibili iQIYI แล้วก็ YouTube Ani-One Thailand นั่นเองนะฮะ ฉายออกมาแล้ว 1 ตอนแล้วผมก็ได้ดูเรียบร้อยแล้วนะฮะ ค่อนข้างที่จะ ประทับใจทีเดียวนะครับ แม้เรื่องราวผมอาจจะไม่ได้เคยอ่านด้านนิยายมาก่อนนะ ก็รู้สึกว่า มันค่อนข้างสนุกนะครับ แล้วก็ดู จะมีอะไรที่แปลกใหม่มากๆนะครับสำหรับพล็อตเรื่องนะ เพราะว่าในเรื่องนี้นะครับ ผู้กล้าในที่นี้ไม่ได้หมายถึงผู้กล้าที่ไปฆ่าจอมมารอย่างเดียวนะครับ ในเรื่องนี้มันกลับกลายเป็นว่าผู้กล้าใครที่ได้รับนามว่าผู้กล้าก็คือ นักโทษคนหนึ่งนะครับ ที่จะถูกบังคับให้ไปรบ แม้ตัวจะตายไปนะฮะ ก็จะถูก ชุบชีวิตขึ้นมาใหม่เพื่อ ต่อสู้ไปทั้งอย่างนั้นนะฮะ หากตายก็คือจะถูกคืนชีพให้มาสู้ซ้ำใหม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่อาจเลือกความตายได้นั่นเองนะครับ แล้ว 9004 คืออะไรนะฮะ 9004 นี่ก็คือสมาชิกของหน่วยนะครับที่รวบรวมผู้ต้องโทษหรืออาชญากรคนอื่นที่ถูกบังคับให้สู้จนตายเหมือนกันนะครับโดยที่มีตัวละครเอกของเรานะครับก็คือไซโลฟอร์บาสนะฮะเขาเป็นอดีตหัวหน้ากองอัศวินนะครับที่ถูกตัดสินโทษข้อหาสังหารเทพธิดานะครับแล้วก็เขาก็ต้องรับโทษด้วยการเป็นผู้กล้าไปสู้ในแนวหน้าที่มีโอกาสรอดชีวิตน้อยมากๆหรือว่าแทบจะเป็นศูนย์นะครับแต่ว่าไซโลเนี่ยมีฝีมือดาบที่เทพมากๆนะครับเขาเคยทำพันธสัญญากับเทพธิดามาก่อนนะครับเทพธิดาในเรื่องนี้มันก็จะอารมณ์คล้ายๆไม่แน่ใจว่าทุกคนเคยดูเรื่อง Soul Eater หรือว่าเคยอ่านเรื่อง Soul Eater ไหมอันนั้นเขาก็จะใช้อีกคนนึงเป็นอาวุธอีกคนเป็นผู้ใช้อาวุธใช่ไหมในเรื่องนี้ก็จะเป็นแนวว่าเทพธิดาเนี่ยก็เป็นอาวุธชนิดหนึ่งนะครับซึ่งจะทำให้ตัวคนที่ได้ทำพันธสัญญากันเนี่ยปลดล็อกพลังไร้ขีดจำกัดบางอย่างได้นะฮะแต่ก็ไม่ได้ว่าใช้ได้ทั้งหมดนะครับมันยังมีเงื่อนไขอะไรต่างๆที่ทำให้เกิดปัญหาตามมาแล้วก็ไซโลฟอร์บาสเนี่ยเขาได้กระทำการสังหารเทพธิดาไปในอดีตนะครับทำให้เขาได้รับโทษมาอยู่ในหน่วย 9004 นี้นั่นเองนะครับในหน่วยเขาก็จะมีเบเนทิมลีโอพูนะครับอดีตผู้ช่ำชองนะครับที่เป็นสมาชิกในหน่วยที่เคยร่วมสู้รบกับตัวพระเอกหรือว่าไซโลนะครับดอตตาลูซูรัสนะครับสมาชิกที่เป็นคนที่ชอบขี้ขโมยเป็นอย่างมากนะครับปาโตเช่ดิเวียนะครับหนึ่งในนักรบสาวที่มีฝีมือดีของหน่วยนะครับแล้วก็เจสพาติเรกนะครับสมาชิกอีกคนในหน่วยนะฮะคือทุกคนเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนกับอดีตนะครับที่ทำผิดพลาดไปแล้วก็จะต้องรับโทษในทันผู้กล้านี้อยู่ในหน่วย 9004 แล้วก็ไปปะทะกับแนวหน้านั่นเองนะครับก็คือบางคนก็เป็นนักย่องเบานักโทษการเมืองจอมลวงโลกผู้ก่อการร้ายที่อ้างตนเป็นกษัตริย์หรือว่ามือสังหารที่ไม่เคยทำงานได้สำเร็จนะครับโดยผู้นำของเขาก็คือไซโรอดีตอัศวินศักดิ์สิทธิ์ที่กระทำความผิดฐานสังหารเทพธิดานั่นเองนะฮะทีเนี้ยมันก็บังเอิญว่าไอตัวเจ้าหัวขโมยที่ว่าเนี่ยมันดันไปขโมยกล่องโลงศพโลงศพหนึ่งมานะครับแล้วในโลงศพนั้นนะครับก็จะเป็นเทโอริต้านะฮะเทพธิดาแห่งดาบซึ่งตัวตนของเขาเนี่ยถูกซุกซ่อนมาโดยตลอดนะครับแล้วก็บังเอิญว่าไอตัว เพื่อนในหน่วยของพระเอกนะฮะมันไปขโมยมา แล้วช่วงจังหวะที่คับขัน ต่อสู้ดุเดือดแล้วก็กำลังจะไม่รอดนะครับเขาก็เลือกที่จะทำพันธสัญญา กับ ตัว เทพธิดาโอริต้าคนนี้นะครับเทพธิดาแห่งดาบคนนี้ทำให้เขาได้รับพลังแห่ง เทพธิดา มาช่วยในการรบ กับปรากฏการณ์จอมมารนั่นเองปรากฏการณ์จอมมารมันก็จะคล้ายๆกับ ไอปีศาจอะไรประมาณเนี้ยเท่าที่ผมคิดนะจากที่ดูนะฮะคิดว่าน่าจะเป็นประมาณเนี้ย คือถ้ามัน กระจายไปที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะทำให้ สิ่งแวดล้อมเปลี่ยนไปมีพิษหรือกลายเป็นสัตว์ประหลาดแต่ที่มาที่ไป หรืออะไรต่างๆเนี่ยมันยังไม่ได้เฉลยขนาดนั้นนะครับถ้าใครอยากทราบก็ไปหาอ่านนิยาย หรือดูต่อไปในตอนต่อๆไป ได้เลยนะครับสำหรับเรื่องผู้กล้าโทษประหาร ในหน่วย 9004 นี้นะครับเป็น light novel ในเครือของ Phoenixnext นะฮะซึ่ง สามารถไปดูแอนิเมชันได้ทั้ง 3 แอปที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับนั่นก็คือ Bilibili iQIYI และก็ Ani-One Thailand นะฮะซึ่ง น่าจะมีฉายจนจบซีซั่นแรกนี่แหละนะครับ ใครสนใจก็ไปหาดูกันได้ผมบอกเลยว่าภาพ สวยมากๆนะครับแล้วก็บู๊สนั่นตั้งแต่นาทีแรกเลยเพียงแต่ว่าบริบทต่างๆอาจจะยังไม่ได้เข้าใจลึกซึ้งขนาดนั้นนะครับก็ต้องคอยติดตามนะครับก็เป็นการ์ตูนแอนิเมชันที่น่าจับตา มองในปี 2026 อีกเรื่องหนึ่งนะครับถ้าใครสนใจก็ ไปดูกันได้กับเรื่องนี้นะครับถ้ายังไงชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe ให้ Memory Dream Fun ด้วยนะครับสวัสดีครับ